พี่อ้าย ผมเอาใหม่เลยเด้อพี่อ้าย บัดทีนี้ผมเอาใหม่แล้ว คลองอันเนี้ย ถ้าเฮาถมหม่องเนี่ยไปทางนั้นน่ะ ผมว่าหม่องหั้นมันสิแคบสิน้อยกว่าเก่าแหม บัดนี้ผมก็เลยสิให้ขุดใหม่ หม่องนี้ปล่อยไว้จั่งซี้เลยพี่อ้าย ปล่อยไว้เลยนะครับ ถมแล้วก็ปล่อยไว้เลย มาขุดดักใหม่เลยบัดนี้พี่อ้าย ขุดดักใหม่เลยอันเนี้ย ขุดจากตรงเนี้ย อันนั้นปล่อยไว้เลยนะครับพี่ ปล่อยไว้เลย เอาใหม่เลยบัดนี้ คือขุดดักจากหม่องเนี้ย 3 เมตรคือกัน เอาขี้ดินขึ้นมาถมใส่นี่เลย ครับผม อันนั้นนี่ขุดแล้ว แล้วเลย แล้วเลยเด้อพี่อ้ายเด้อ บัดนี้ก็ ตรงนี้พอแล้ว ไม่ต้องทำแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนใจแล้ว ไม่ต้องอุด ไม่ต้องอุดแล้วนะครับ ก็คือ เอาเป็นอย่างนี้ปล่อยไปเลย ที่ตรงเนี้ย เฮาขุดแล้วปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลยนะครับ อันนี้ปล่อยไปเลย เฮาได้ขุดแล้วนะครับ แล้วที่เนี้ย เทิงเรื่องน้ำนั่นคือพี่อ้ายว่าหม่องนี้น้ำมันอยู่กันพอดีแล้ว ถ้าเฮาขุดลงมานี่ นั่นก็สิเป็นปัญหาน้ำขึ้นไปเทิงๆ บ่ฮอดอีกเนาะ บัดทีเนี้ย แค่ให้เพิ่นมาแก้หม่องนี้ผมซื่อๆ นี่ เอาขี้ดินมาอุด ขี้ดินมาอุดนี่ให้มันตรงกันนะครับ ขี้ดินมาอุดนี่ให้มันตรงกัน แม่น แล้วเลย แล้วเลย หม่องนี้ปล่อยไว้เป็นคลองคือเก่า เป็นคลองเหมือนเดิมนะครับ บัดเนี้ย หม่องนี้แค่ให้พี่อ้ายขุดใหม่ ตรงเนี้ย ก็คือเปิดหม่องนี้ใหม่ เปิดยาวมาเลยเนี่ย เปิดยาวมา ยาวมานี่ ก็เลยสิเป็นคลองหม่องใหม่เด้อพี่อ้าย หม่องนั้นปล่อยถิ่มแล้ว บ่เอาแล้ว เป็นคลองใหม่นะครับ หม่องนี้สิเป็นขุดใหม่นะครับ เป็นขุดใหม่ คือขุดใหม่จากตรงเนี้ยครับผม ยาวไปหม่องนี้ใหม่เลย เฮ็ดใหม่เลยครับพี่อ้าย คือ อันนี้เราขุดใหม่ เอาขี้ดินเนี่ย เอาขี้ดินหม่องเนี้ยขึ้นไปทางเทิงครับผม ขุดใหม่ ตัดคลองนี่เลยบัดนี้ ให้เพิ่นแต่งให้มันงามๆ ซื่อๆ มันหม่องสุดท้ายเนาะพี่อ้ายเนาะ ให้เพิ่นแต่งให้มันงามซื่อ คันเฮาไปถมหั่นน่ะ ไปถมหม่องเนี้ยใหม่ มันสิน้อยแฮงแหมพี่อ้าย มันสิน้อยแฮง มันก็บ่งามอีกบัดทีนี้ ทีเนี้ยปล่อยไว้เลย มันพอดีแล้วนะครับ ตรงนี้คือพอดีแล้ว ผมไม่ทำอะไรแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยผมเปลี่ยนเป็นมาทำไอ้นี่ใหม่ คือ ขุดคลองหม่องนี้ใหม่เลยพี่อ้าย ขุดใหม่เลยครับ เนี่ย เอากว้างกว่าเดิมก็ได้ เป็น 4 เมตรก็ได้ แต่ก่อน 3 เมตร ตรงนี้ 3 เมตรใช่ไหม อันนี้เป็นท้ายบ้าน อันนี้ เป็นกว้าง 4 เมตรก็ได้ คือ 3 เมตรคือเก่าก็ได้ ก็คือขุดใหม่ ขุดใหม่ครับผม ขุดใหม่เลย เริ่มจากตรงนี้ อธิบายง่ายๆ เนาะ พี่อ้ายเข้าใจอยู่ดอกเนาะ พี่ต่อยขึ้นเทิงรถแต่ตอนนี้ คือขุดจากตรงนี้เปิดไป สุดตรงไหนใหม่ ตรงนั้นใหม่เป็นคลองนะครับ โอเค จบตรงนี้ ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ตรงนี้พอแล้ว ผมถ้ามันปิดตรงนั้นน่ะ ถ้าไปปิดหม่องหั้นน่ะ มันสิคลองมันน้อยกว่าเก่า มันบ่งามครับ มันไม่สวย ส่ำนี้มันน้อย มันพอดีแล้วน่ะ ครับผม ถ้าสิมาปิดเนี่ย หม่องนั้นก็ยาวโพด หม่องนี้ก็น้อย หม่องนี้ก็น้อยแฮงนะครับ เพราะฉะนั้นพอดีแล้ว ไม่ทำอะไรแล้วนะครับ แค่ขุดคลองใหม่ให้ผม เอาหินมาโปะนี่ หม่องนี้มันหลุมแฮง เอาหินมาโปะนี่ให้ผมนะครับ เอามาโปะให้มันงามๆ ให้เพิ่นแก้ผมงามๆ จักหน้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ปีนขุดคลองใหม่นะครับ ขุดเส้นนี้ใหม่ อันนั้นพอแล้ว เว้าซ้ำๆ ย้ำๆ ให้เจ้าจำเนาะ ขุดตรงนี้ตัดทิ้งใหม่เลย ขุดใหม่ ก็จะเป็นคลองตัวยูหันไปข้างหน้าเหมือนเดิม ตรงนี้ก็ไปข้างหลังก็ช่างมัน โอเค ตามนี้นะพี่ ตามนี้นะครับ ฮ้อนแดดแฮง เจ้าเข้าใจผมเลยเนาะ โอเค ตามนี้ครับผม สบายดี สวัสดีครับ วันนี้เฮาก็มาเบิ่งหม่องเฮ็ดเฮือนนะครับ ไป เสร็จเรียบร้อยแล้ว แดดก็แดด มื้อนี้ ไปซื้อของเข้าบ้าน พาพี่สาวไปซื้อของเข้าบ้านนะครับ Oh my God. Oh, yes. สบายดี โอ้ย เปลี่ยนใหม่แล้ว เปลี่ยนใหม่แล้ว เดี๋ยวขอถ่ายวิดีโอส่งให้เด้อ เดี๋ยวจะเบิ่งเลยก็ได้ เปลี่ยนใหม่แล้ว ผมไปสังเกตเบิ่งแล้ว ถ้าเฮาไปถมหม่องหั้นเนี่ย ที่เฮาคลองนั่นก็น้อยกว่าเก่าอีก หม่องนี้ก็ยาวเกินไป บ่งาม โอเค เดี๋ยว